สวัสดีครับ เนื้อหาจำนวนเชิงซ้อนในคลิปนี้ แนะนำให้รู้จักสูตรของเดอมัวนะแล้วก็มีข้อพิสูจน์ให้ดูอยู่ สอง วิธี ให้ r เป็นจำนวนจริงบวก z เท่ากับ r คูณ cos เซตาบวก i sin เซตาอันนี้ก็เป็นรูปแบบเชิงขั้ว n เป็นจำนวนเต็มบวก จะได้ z กำลัง n เท่ากับนะ r cos เซตาบวก i sin เซตากำลัง n นะ n ตัวนี้ก็มายกกำลังที่ตัว r นะ n ตัวนี้ก็ไปคูณที่มุม cos n เซตาบวก i sin n เซตาข้อพิสูจน์มี สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง ใช้อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ก็ต้องกำหนดข้อความ pn กำหนดข้อความ pn นะ z กำลัง n เท่ากับ r กำลัง n คูณ cos n เซตาบวก i sin n เซตาขั้นที่ หนึ่ง แสดงว่า พี หนึ่ง เป็นจริง n เป็น หนึ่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 ง เป็นจริงเห็นชัดเจนนะ ก็มาจากบรรทัดนี้นั่นแหละนะแปลว่า พี หนึ่ง เป็นจริงแล้ว ขั้นที่ สอง สมมุติ พี เค เป็นจริง จะต้องพิสูจน์ว่า พี เค บวกหนึ่งเป็นจริง อันนี้ก็เป็นหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อน สนใจข้อพิสูจน์อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อนนะหรือตัวอย่างประยุกต์ใช้งานเพิ่มเติมก็ไปดูในคลิปหมายเลข ยี่สิบห้า กำหนดให้ พี เค เป็นจริง z กำลัง k บวกหนึ่งนะตัวนี้ก็ r cos เซตาบวก i sin เซตายกกำลัง k บวกหนึ่งแยกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งยกกำลัง k ส่วนหนึ่งยกกำลังหนึ่งส่วนที่ยกกำลัง k อ้างว่า พี เค เป็นจริงก็ได้เป็น r กำลัง k คูณ cos k เซตาบวก i sin k เซตา r กำลังหนึ่ง r กำลัง k คูณกันก็กลายเป็น r กำลัง k บวกหนึ่ง สองวงเล็บนี้นะคูณกันแล้วนะ cos k เซตาคูณ cos ตัวนี้ได้พจน์ที่หนึ่ง i sin k เซตาคูณ i sin เซตาได้พจน์ที่สองตัวนี้ ถัดไปนะ i ตัวร่วมดึงออกมานะก็เอา sin k เซตาคูณ cos อีกตัวหนึ่งก็ cos k เซตาคูณ sin นี่ i อยู่หน้าวงเล็บนะ พจน์นี้ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณนะ sin ผลบวกก็เป็น sin k เซตาบวกเซตา i กำลังสองคือลบหนึ่ง นะสองเทอมนี้นะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็น cos ผลบวก k เซตาบวกเซตาก็เป็น k บวกหนึ่งคูณเซตาอันนี้ก็ sin k บวกหนึ่งคูณเซตาก็แปลว่าพิสูจน์ได้แล้ว pk บวกหนึ่งเป็นจริง โดยหลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แบบอ่อน pn เป็นจริงทุกค่า n เราก็พิสูจน์สูตรของเดอมัวได้แล้วนะ z กำลัง n เท่ากับ r กำลัง n คูณ cos n เซตาบวก i sin n เซตา ข้อพิสูจน์แบบที่สองเนี่ยจะใช้สูตรออยเลอร์มาช่วยในการพิสูจน์ z ในรูปแบบเชิงขั้วนะรูปแบบยกกำลังก็เขียนได้เป็น r คูณ e กำลัง i เซตา ข้อพิสูจน์ไปดูได้ในคลิปหมายเลขหนึ่งเจ็ดสี่ หรือ หนึ่งสี่เก้าหนึ่ง ก็ได้ z เท่ากับ r คูณ e กำลัง i เซตายกกำลัง n ทั้งสองข้าง ตัวนี้ก็กลายเป็น r กำลัง n e ยกกำลัง i คูณ n เซตา อ้างสูตรออยเลอร์อีกครั้งหนึ่ง นะ e กำลัง i n เซตาคือ cos n เซตาบวก i sin n เซตา อันนี้ก็ถือว่า นะพิสูจน์สูตรของเดอมัวเรียบร้อยแล้วนะโดยใช้ ประยุกต์ใช้สูตรออยเลอร์ งั้นข้อพิสูจน์มีสองวิธีนะ แต่สังเกตดูว่าขณะนี้เนี่ยเราพิสูจน์กรณี n เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ นั่นคือจำนวนเต็มบวกต่อไปเราจะพิสูจน์กรณี n เป็นจำนวนเต็มใดๆ r เป็นจำนวนจริงบวก z เท่ากับ r คูณ cos เซตาบวก i sin เซตารูปแบบเชิงขั้ว n เป็นจำนวนเต็ม นะ ศูนย์บวกลบหนึ่งบวกลบสองทั้งหมดเลยนะ จะได้นะสูตรเดียวกันเลย z กำลัง n เท่ากับ นะรูปแบบเชิงขั้วยกกำลัง n นะ n ไปยกกำลังจำนวนจริง n ไปคูณที่มุมอันนี้ก็เป็น สูตรของเดอมัว กรณี n มากกว่าศูนย์นะพิสูจน์แล้วข้างต้น n เป็นศูนย์นะ z กำลังศูนย์ตัวนี้กำลังศูนย์ก็หนึ่ง นะ r กำลังศูนย์ก็หนึ่ง cos ศูนย์นะศูนย์คูณเซตา สูตรนี้ก็เป็นจริง sin ศูนย์เซตาก็ศูนย์ อันนี้ก็ n เป็นศูนย์จริง n เป็นบวกจริงต่อไปไปดู n เป็นลบกันบ้าง n น้อยกว่าศูนย์นะให้ m เท่ากับลบ n ก็แปลว่าขณะนี้ m เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วนะ z กำลัง n เท่ากับนะกับเศษเป็นส่วนนะ หนึ่งหารด้วย z ยกกำลังลบ n ลบ n คือ m นะ z กำลัง m ก็ใช้สูตรที่เราพิสูจน์ไว้แล้วนะ r กำลัง m cos m เซตาบวก i sin m เซตา r กำลัง m อยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็เป็น r กำลังลบ m ตัวนี้บวกข้างบนกลายเป็นคอนจูเกตของตัวล่างเหตุผลในกรอบสีเขียว นะ ขนาดของจำนวนเชิงซ้อนเท่ากับหนึ่งจะได้ w คูณ w conjugate เท่ากับ หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน w ก็คือ w conjugate เห็นไหม ข้างล่างเป็นบวกข้างบนเป็นลบแค่นั้นเอง cos m theta เขียนเป็น cos ลบ m theta ได้ใช้สูตรตรีโกณนะ sin m theta เขียนเป็น sin นะ ลบ m theta นั่นคือเอาลบตัวนี้เข้ามาข้างในอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณ ลบ m คือ n ลบ m คือ n ลบ m คือ n ได้ละ z กำลัง n เท่ากับ r กำลัง n คูณ cos n theta บวก i sin n theta อันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์นะสูตรของเดอมัว นั้นสูตรของเดอมัวนะมีประยุกต์ใช้งานในการหารากของจำนวนเชิงซ้อนนะก็ติดตามดูกันได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ